สวัสดีค่ะทุกคนรีวิวที่เที่ยวในประเทศอังกฤษวันนี้หม่อมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่สวนสนุก Alton Tower Resort ประเทศอังกฤษค่ะ Alton Tower Resort ถือว่าเป็นสวนสนุกที่ใหญ่ที่สุดในสหราชอาณาจักรนะคะ ตั้งอยู่ที่เมือง Alton Staffordshire ค่ะ คลิปนี้หม่อมก็ไปกับเพื่อนเอและครอบครัวนะคะ โชคดีที่มาอยู่ที่ประเทศอังกฤษ และมีเพื่อนคนไทยที่มีลูกอยู่ในวัยเดียวกันค่ะ น้องมิลลี่และน้องเอมี่ก็เป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่วัยเด็ก ตอนที่ไปเป็นช่วง half term นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็นก็จะมีรูปที่ถ่ายกับฟักทอง ช่วงนั้นก็เป็นช่วงวันหยุดยาว ช่วงของเทศกาลฮาโลวีน น่าจะเป็น Bank Holiday Monday นะคะ ที่ไปตอนนั้น ต้องบอกเลยว่าถ้าหลีกเลี่ยงไม่ไปวันหยุดจะดีที่สุดค่ะ เพราะว่าคิวยาวมากและคนเยอะมาก แต่ข้อดีก็คือว่ากิจกรรมก็เยอะตามด้วยนะคะ มีกิจกรรมบนเวทีมากมาย และอาหารนี่ก็เรียกว่าละลานตาเลยละค่ะ ตอนที่ไปตอนนั้น 3 ปีที่แล้วน้องมิลลี่ก็อายุประมาณ 7 ขวบ เครื่องเล่นที่เราเล่นได้ก็ไม่ได้เยอะนะคะ เลือกเป็นของเล่นสำหรับเด็กเล็ก จุดหมายแรกที่เราไปก็คือ CBeebies Land เลยค่ะ CBeebies Land เป็นโซนสวนสนุกสำหรับเด็กถูกออกแบบมาเพื่อมอบประสบการณ์ที่สนุกสนาน และการเรียนรู้สำหรับเด็กเล็ก โดยมีเครื่องเล่นและกิจกรรมที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรายการยอดนิยมของช่อง CBeebies นั่นเองนะคะ เครื่องเล่นและกิจกรรมที่น่าสนใจใน CBeebies Land ก็มี In the Night Garden Magical Boat Ride การนั่งเรือผ่านโลกของ In the Night Garden ใช้เวลาในการล่องเรือไม่นานนะคะ ประมาณ 10-15 นาที แต่รอคิวน่าจะเป็นชั่วโมงเลยละค่ะ เอานะลูกชอบ รอคิวแค่ไหนก็รอได้ ในระหว่างที่ล่องเรือเป็นวงกลม เราก็จะเห็นตัวละครใน In the Night Garden โผล่ออกมา เด็กๆก็จะโบกมือ bye bye ทักทายตัวการ์ตูนที่ชื่นชอบค่ะ Postman Pat Parcel Post การขับรถไปรษณีย์ของ Postman Pat เพื่อส่งพัสดุ อันนี้เป็นรถรางนะคะ ก็นั่งวนๆไปบริเวณนั้นล่ะค่ะ แต่ที่หม่อมชอบก็คืออันนี้เลย Octonaut Roller Coaster Adventure รถไฟเหาะคือมันก็เป็นรถไฟเหาะสำหรับเด็กๆนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้เหาะเหินตีลังกาพิสดารเหมือนของเล่นผู้ใหญ่ เราว่ากำลังสนุกเลยล่ะค่ะอันนี้ นอกจากนี้ยังมีการแสดงสดและกิจกรรมพบปะกับตัวละครจาก CBeebies ที่เด็กๆชื่นชอบ เช่น Bing Teletubbies และก็ Hey Duggee ซึ่งจัดขึ้นที่เวที Big Fun Show Time เขาจะไม่ได้โชว์ตลอดทั้งวันนะคะ ตอนที่ไปก็พลาดโอกาสไม่เคยได้ชมสักครั้งค่ะ เพราะว่ามัวแต่ไปต่อคิวเล่นของเล่นกันสำหรับครอบครัวที่ต้องการพักผ่อนในธีม CBeebies อย่างเต็มที่ Alton Tower Resort ยังมี CBeebies Land Hotel ซึ่งมีห้องพักที่ตกแต่งในธีมต่างๆ จากรายการ CBeebies แล้วก็มีกิจกรรมพิเศษสำหรับเด็กๆ แล้วเขาก็มีสวนน้ำแล้วก็ร้านอาหารด้วยค่ะ แต่ยังไม่เคยมีโอกาสได้ไปนะคะ ไว้ในอนาคตถ้าได้ไปจะถ่ายวิดีโอมาให้ได้ชมกันอย่างแน่นอน หลังจากเสร็จจาก CBeebies Land เราก็ไปล่องเรือค่ะ อันนี้ก็เป็นเรือผจญภัยอารมณ์เหมือน Pirate of Caribbean นะคะ พอขึ้นเรือแล้วภายในเรือก็จะมีปืนให้เราต้องปั่นน้ำให้เรายิงใส่เรือที่เขาวนๆอยู่ในบริเวณเดียวกันนะคะ ก็สนุกดีค่ะ เมื่อยแขนมากจำได้ว่าวันรุ่งขึ้นแขนระบมเลย เพราะว่ายิงใส่ศัตรูฝ่ายตรงกันข้ามกระหน่ำ สมน้ำหน้าตัวเองจริงๆ เล่นไม่บรรยะมันยังดูอายุอานามของตัวเองเอาซะเลย ทั้งยิงทั้งหลบนะคะ เวลายิงก็ต้องแบบว่าออกแรงกล้ามเนื้อปั่นให้น้ำออกนะคะ สนุกดีค่ะกิจกรรมนี้แต่ว่าเปียกค่ะ เหมาะสำหรับเล่นหน้าร้อนหน้าหนาวคงไม่ไหวกิจกรรมนี้ขอบาย แต่ว่า Alton Tower ก็ไม่ได้เปิดทั้งปีนะคะ ต้องเช็คดูในเว็บไซต์อีกทีหนึ่ง แล้วก็อย่างวันที่ไปก็คือถึงแม้ว่ามันจะเป็นวันหยุดที่คนเยอะ แต่ต้องบอกว่ากิจกรรมก็แน่นด้วยค่ะ มีหลากหลายกิจกรรมอาหารที่เป็นซุ้มมาขายนะคะ ก็มีหลากหลายซุ้มอาหารละลานตา ให้ได้เลือกกินอย่างเต็มที่เลย บริเวณของสวนสนุกก็มีห้องน้ำให้บริการหลายที่ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องห้องน้ำ หลังจากนั้นเราก็ไปเล่นน้ำค่ะ เป็นห่วงยางน้ำวนนั่งในห่วงยางอารมณ์เหมือนล่องแก่ง แล้วก็ไปบ้านผีสิง รวมถึงไปนั่งกระเช้าลอยฟ้าด้วย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะสำหรับเพื่อนๆที่พาเด็กเล็กไปเหมือนหม่อมเนี่ยก็จะเป็นโซนที่เรียกว่า The World of David Williams ซึ่งก็มีเครื่องเล่นที่โดดเด่นหลากหลายเลยล่ะค่ะ สิ่งที่น่าสนใจอื่นๆในโซน The World of David Williams ก็จะมี Royal Carousel ม้าหมุนที่ตกแต่งในธีมราชวงศ์และร้านค้าที่จำลองจากเรื่องราวในหนังสือค่ะ
นี่หม่อมก็ไม่ไหวแล้วนะคะ ก็ถ่ายบรรยากาศอยู่ข้างล่างคือทั้งวันเนี่ยต้องบอกเลยว่าเดินและเมื่อยค่ะ แล้วก็อายุอานามก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะคะ ทุกคนถึงแม้ว่าจะเล่นของเล่นกับเด็กๆ ที่ไม่ได้มี action adventure หรือว่าตีลังกาอยู่ในอากาศเนี่ยแต่ก็ลมจับค่ะ แอบวิงวิงเหมือนกันนะคะ ทุกคนต้องพกยาดมไปแต่สนุกค่ะ เขาถึงบอกว่ามีลูกเล็กก็เหมือนได้ย้อนกลับไปเป็นวัยเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็อยากจะแนะนำค่ะสำหรับใครที่มาเที่ยวที่ประเทศอังกฤษ
อันนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่ออีกหนึ่งที่ Alton Tower Resort นั่นเองนะคะ ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากให้กำลังใจด้วยการกดไลค์ Save Location ไว้ แล้วก็ Follow ติดตามกันไว้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามคลิปวิดีโอจนจบ หวังว่าทุกคนจะเพลิดเพลินกับการชมคลิปวิดีโอของหม่อมนะคะ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ